แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากินแกงเห็ดเผาะจ้าพี่น้องจ๋า มาแหย่ไข่มดแดงเนาะจ้า <laughs> มาแหย่ไข่มดแดงกับเอื้อย อันนี้เป็นกะต่าไข่มดแดงเด้นี่จ้าพี่น้อง มา แซ่บๆนำกันจ้า เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ต้อนน้องเนาะจ้า ให้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก่อนเด้อ ลูกเต้า มาแหย่ไข่มดแดง กินข้าวเด้อ ให้ได้ไข่มดแดงหลายๆเด้อ ให้คลิปสาวปลาพากินปังๆเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเด้อ มา คำแรกแหกหมาน อุ้ย เห็ดเผาะฝ้ายเด้อนี่พี่น้อง มีตั้งแต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ย แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา นี่ดอกใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ แซ่บ แม่งนี่ แดดส่องตาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิหยับเที่ยง ดอกใหญ่เลยพี่น้อง ดอกอ่อนๆ กินบ่ปากมันบ่หยังเลยพี่น้อง ปากนำเอื้อย เอื้อยเข้าป่าหาแหย่ไข่มดแดงเนาะ แต่กินซุมื้อจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดเผาะ กินสี่ห้ามื้อต่อกันละ ยังบ่คันเบื่ออยู่จ้ะพี่น้องจ้า เอ้า เมนูมื้อนี้ก็แซ่บ พะยามุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า